โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยใช้ออกซิเจนจากต้นลำไยหายใจทุกๆท่านนะครับผม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ DEFTV อีกแล้วโอเคก็ในวันนี้เนี่ยก็จะมาแปลกๆนิดหน่อยนี่ก็คือสตูดิโอใหม่ของผมนะเออมันก็จะแบบ วังเวงนิดนึงฮูฮูฮู และอาจจะมีเสียงรถอะไรนิดหน่อยไม่ไม่นิดแหละเยอะเลยโอเคก็คือว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วกันนะแบบแบบสตูดิโอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันอย่าลืมติดตามไว้โอเคเข้าเรื่องกันเลยนี่คือโดรนอ่าอยากจะรู้ใช่ไหมนะว่าโดรนอะไรทำไมแบบหน้าตาเป็นอย่างนี้คือคือนี่คือโดรนราคาสองร้อยบาทนี่คือโดรนที่ราคาที่สูงที่สูง <laughs> นี่คือโดรนที่ราคาที่สูงที่สูงนี่คือโดรนที่ราคาที่ถูกถูกที่สุดในโลกที่ผมเคยแบบไปหามาเออก็ตัวนี้เลยนะผมก็ไปเจอตัวนี้มาสีขาวๆนะเออถ้าใครถ้าใครสนใจเนี่ยก็โอเคมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะทุกคนนะวันนี้มารีวิวแบบหลอมๆกันเลยกันเออรถเยอะจังวะคือว่าตอนนี้บ้านผมมันน้ำท่วมอะนะโอ้แกะออกมาก็เป็นแบบนี้เลยนะโอ้มันแบบ มันมันมันน้อยคิคุอโนเนะมากเลยแล้วก็จะมีนี่รีโมทว้าว โอ้แล้วก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับผมนี่โอ้โหวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการซ่อมบำรุงอะไรแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าเขาแถมอะไรกันมาบ้างนี่ก็จะมีรีโมทโคตรน่ารัก แล้วก็จะมีนี่นะครับผมเป็นกล่องผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไหล่เสริมนะครับผมนั่นไงเจอแล้วเขาให้อะไหล่เสริมมาด้วยแล้วก็จะมีนี่นะครับผมโอ้โหสายชาร์จครับผมจะเป็น ยู เอส บี นะแล้วก็นี่ที่ชาร์จโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโดรนกันเลย <laughs> ก็รู้สึกว่าเบามากนะครับผมวิธีการเปิดก็น่าจะเปิดตรงนี้นะมันจะมีแบบสวิตช์ on off อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าก็เดี๋ยวเราจะทำการใส่ถ่านอันนี้ก่อนละกันโอ้รีโมทก็จะใช้เป็นถ่าน สาม เอ นะครับมาเดี๋ยวเรามาใส่ถ่านกันเลยทุกคนอย่างลงทุน เคลียร์มากมั้งเคลียร์มากนะนี่คือถ่านที่ผมไปซื้อมาเมื่อกี้นี่ลงทุนไปเดินไปซื้อเลยนะเออลงทุนข้ามทางไปซื้อเลยแหละโอเคมาใส่กันเลย ปิดฝาเรียบร้อย โอเคครับผมเปิดสวิตช์ นี่อ่ะ เฮ้ยปกติแล้วราคาถูกนี่มันจะไม่มีสวิตช์ on off นะครับทุกคนดูดิอันนี้ไม่มีให้ด้วยนะดูดิโอ้โคตรแจ่มอ่ะนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดนะครับนี่ผมเปิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับน้อยๆ กด on อ่าเรียบร้อยเปิดแล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันจะไม่มีอะไรเลยนะครับผมวงไฟอะไรก็จะน่าจะไม่มีนะโอเคมาเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเล่นกันนะครับผมมา เอ้ยอ้าว เฮ้ยอะไรเฮ้ยมันขับวนไปวนมาเนี่ยอะไรวะเฮ้ยทำไมมันมันเงียบอย่างงี้วะเอ้ยไม่ใช่แล้ว อะไรวะเนี่ยอ้าวชิบหายแล้วไม่ใช่แล้วครับ หรือว่าต้องลองชาร์จวะ ไอเชี่ยแม่งเด็กแว้นเยอะจังวะ ไอ้ทุกคนมันเต็มแล้วอ่ะแต่ว่าทำไมมัน มันเล่นไม่ได้วะเนี่ยผมก็เปิดแล้วนะออนแล้วงงว่ะ โอ้ fuck จบแล้วมันจบแล้ว ไอ้ของเขาทำไมมันเปิดแล้วมันมีแสงวะทำไมของกูไม่มีแสงวะเนี่ยอะไรเนี่ยพังพัง พังแน่นอนเลยอะไรพี่เนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยเฮ้ยทุกคนผมรู้ละทำไมมันไม่ติดโอ้แม่งแบตบวมดูดิ โอ้บวมเป่งเลยพระเจ้าดูดิ โอ้โห my god แบตมันบวมเป่งเลยดูดิ โอ้ฟาก ไม่ไหวนะแบบเนี้ย ดูดิ บวมเป่งเลยทุกคน โอ้โหแม่งบวมเป่งเลยแม่งเอ้ย ผมว่าผมจะต้องสั่งใหม่แน่นอนจะต้องสั่งแบตไอเนี่ยเดี๋ยวหาดูก่อนว่ามันจะกี่บาทอีกเอาแบตน้อยๆเนี่ยผมว่าเป็นเป็นร้อยนะน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคทุกคน หลังจากนี้ผมก็ต้องสั่งอะไรก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอในอีกสามวันแล้วกันเออผมคิดว่าอีกสามวันแม่งมาส่ง หรือบางทีแม่งของอยู่ต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยฟิลว่ะ โอเคตามนั้นแหละทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันในตอนที่ของมาแล้วแล้วกันไป let's go โอเคทุกคนและตอนนี้ของก็ได้มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ เออราคาแบตใหม่ตั้งร้อยกว่าบาทนะทุกคนอันนี้ยังร้อยสามสิบกว่าบาทเลยนะรวมค่าส่งอ๋อมาดีมากทุกคนดูดิ ว้าว ดูดิอ๋อไม่บวมนะทุกคนไม่บวมไม่บวมโอเคกำลังดีเลยนะครับผมนี่เทียบกับอันเดิมอุ้ยมันใหญ่กว่ากันตั้งเยอะนะมันจะบินขึ้นไหมวะเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะทำการต่อแบตนะโอ้มันใหญ่ว่ะอุ้ยเชี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเสียอะไรวะซื้อมาตั้งสองร้อยอะไรวะเนี่ยใครมาตัดหญ้าอะไรอีกเนี่ย มันทำไมเลี่ยงไปเองวะเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวผมจะไปเอาแบตมาไอ้ถ่านมาใส่ก่อนเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงใส่แบตเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเปิดรีโมทไว้เลย มาเปิดสวิตช์ อะไรวะ น่าจะเล่นไม่ได้แล้วครับเสียเงินไปสองร้อยบาท โอ้ยตายเถอะ ไม่นะอุตส่าห์รอแบตตั้งนานนะครับแต่ว่าเฟลอย่างนี้ ไม่ไหวก็ของคนอื่นถ้าเล่นได้เนี่ยมันก็จะขึ้นไฟนะครับทุกคนอ่ามันจะขึ้นไฟเป็นไฟสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้เนี่ยเอ่อมอเตอร์นี่มันปั่นตั้งแต่ผมยังไม่ได้บังคับเลยแล้ว ไอ้ตายเถอะนี่ไม่เป็นไรผมยังมีไอ้นี่อยู่นี่เจ้าโดรนตัวละเจ็ดร้อยกว่าบาทตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเล่นดีนะควบคุมง่ายนี่ เดี๋ยวเป็นโดรนจิ๋วเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับผมเทียบกันเห็นเห็นอันนี้จะน้อยกว่านะครับผม โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะให้ผมมารีวิวอะไรให้ดูหรือว่าจะให้รีวิวอะไรแบบเออถูกๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ Goodbye.